พวกเราท่องไปทุกถิ่นที่ แนะนำแต่สิ่งดีๆให้พี่น้องไทย
แน่นตึกเลย
โอ้โหนั่น
เนื้อ
พี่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 เบิ้มพี่เบิ้ม ตัดอ้อยลำนี้มาให้ผมดูเนี่ย เพื่อเพื่อเพื่อดูอะไรมันเนี่ย
ดูไส้ว่าเป็นแกนหรือเปล่า เนื้อแน่นหรือเปล่า
อ๋อ
น้ำหนักดีหรือเปล่า
อ๋อคือคืออ้อยนี่ถ้าเผื่อเราเห็นว่าลำต้นมันใหญ่เอ่อ ลำต้นมันใหญ่ลำต้นมันสูง
ถ้าไส้มันกลวงมันก็ไม่มีน้ำหนัก
ก็ไม่มีน้ำหนักก็คือตรงนี้จะเป็นการยืนยันว่าอ้อยสมบูรณ์
อ้อยสมบูรณ์ดี
เปอร์เซ็นต์น้ำตาลสูง
เปอร์เซ็นต์น้ำตาลสูง
ค่ะพี่ไม่เคยเห็นมะม่วงที่ไหนดกเท่าสวนป้าละเอียดเลยนะคะเนี่ย
ค่ะนกก็ไม่เคยเจอขนาดที่บ้านเคยปลูกอ่ะจะมีแค่เป็นกิ่งละลูกแต่อันเนี้ยมันขึ้นเป็นพวงเลยค่ะ
ค่ะ
อย่างเงี้ยเรียกเป็นพวงมะม่วงเนาะ
เป็นพวงมะม่วง <laughs> ไม่ใช่พวงลำไย
เหมือนพวงลำไย
เกษตรไทยต้องพัฒนาใช้ผลิตภัณฑ์แนวหน้าต้องเซ็นเน็ตเวิร์ค